เป็นนักบาสเหรอ
โชว์สเต็ปไง
สาม สองหนึ่งไป เออเออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าลงแล้วเดี๋ยวว่าลงแล้วเดี๋ยวว่าลงแล้ว
ไม่เจ็บ ใช่ผมไม่สะใจเลยเอามาอีกแรงๆได้ไหมคะ
ปากดีไม่ไป
สุดยอดสามคะแนน
วันเดอร์กอดปีเตอร์บอสและอูจุนเช็คจะเป็นผู้รักษาประตู
ใช่เขาให้เขาแค่คนเดียว
อะไร ไม่ครับอันนี้มันไม่ใช่ฟุตบอล
เมย์จะกลัวอะไร
ใช่
เขาไม่กลัวก็ได้เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวเขาให้ดูแน่นอน
ให้ให้เตะเส้นนี้เลย
ได้